ตอนนี้ครับเราอยู่กันที่ปตท.วังมะนาวนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเจ้า Honda NX ห้าร้อย ลงทริปใต้ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูสภาพสัมภาระนะครับ ในแต่ละกล่อง อ่า จัดเต็มครับ จัดเต็ม ไปทดสอบให้ดูนะครับว่า feeling เนี่ยที่แบกขนาดเนี้ย แล้วก็เอาแม่บ้านมาลองทดสอบนั่งรถแนวนี้เป็นครั้งแรก เออ ออกทริปไกลๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ แต่เราไล่เซตมาพอสมควรแล้วแหละ เพราะว่าบูมมาอยู่กรุงเทพประมาณ สาม วันแล้ว ส่วนนี่ครับ พ่อบ้านสายทัวร์แฟมิลี่
ครับผม
ทริปนี้เอาย่นไป
รถยนต์
เออ โอเค ไปดูกันว่าการเดินทางครั้งนี้
แบก แบกของให้หน่อย
จะเป็นเช่นไร แล้วก็มีของที่โหลดใส่รถคันนี้ไปเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่าขนไม่หมด ถ้าขนหมดคือมันต้อง turn มาอีกครับ ผมเลยมองว่า เอ้ย เรามีคันนี้เคลื่อนที่มาแล้วก็เลย <laughs> ฝากของไปเลยนะครับ อ่ะ โอเค ไป ได้เวลาเดินทางกันครับ
โอ้ทุกคนตอนนี้ครับ เห็นมินิมุดไหมทุกคน ป้ายแดง ขับโคตรดุสุดปัง ขี่เป็นมอไซค์เลยอ่ะ <laughs> ดูพี่แกขี่ดิมุดโหดมาก ไปแล้วครับ มุดแล้วครับ ซ้ายโล่ง ออกซ้ายแน่นอน จังหวะนี้เป็นไงล่ะ อันแน่ เนี่ยครับ การขับขี่ ต้องมองให้ขาดครับ ตามติดชีวิตพี่มินิ กับเจ้า NX ห้าร้อย ไปครับ ซ้ายได้ลูกพี่ ไปเลย ดูระบบเบรกเขาครับ กับอัตราเร่งของมินิ สุดปัง เออ ขับโคตรโหด นะครับ ตอนนี้เราก็อาศัยปิดตูดให้พี่มินิเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราคอยเปิดไฟเลี้ยวให้เอง <laughs> รถเยอะมาก สายใต้ ไปแล้ว โอ้ไปแล้ว ถนนโล่งอย่างนี้ กดไปแล้วจ้า โอ้โหทุกคน แรงจัด หมดปอกแล้วนะผมตอนนี้ โอ้ดูพี่แกเหยียบดิ นี่เด็กหมดปอกแล้วนะครับ โอ้โห ไปลูก ตามพี่เขาไป ได้ไหมไปไม่ได้ครับเราเราไม่ทันนะครับเราต้องออกซ้ายสุด เพราะเดี๋ยวพี่แกก็จะออก เป็นไงล่ะบอกแล้วขับเป็นมอไซค์เลย ของจริง โอ้คน ออกซ้ายมาลูกพี่ ไปเราเปิดไฟเลี้ยวให้เขาเองครับ ยอดขับดุมาก จะแซงพี่เขาผมต้องมีร้อยแปดอ่ะ ถึงจะแซงพี่เขาได้นะครับ เอาไอเอ็กลากตามมินินี่แย่เหมือนกัน คนขับขับดีด้วย โอ้ย ขับโหดมาก ดูดิแกม่นเลยอะ มองปุ๊บไปปั๊บ เราก็ตามเปิดไฟเลี้ยวให้พี่เขาไปนะครับ ขับเป็นมอไซค์เลยทุกคน มอไซค์นี่อายอะเนี่ย พี่แกอ่านละอ่านไลน์ดีมาก อ้าว พี่เขาเลี้ยวแล้วครับ โอ้ยสุดยอด ข้างหน้า เหงาเลยเราคราวนี้ ไม่มีเพื่อนขี่ด้วยเลย <laughs> ทุกคนตอนนี้ เหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้นครับ ถอดออกเป็นที่เรียบร้อยขาตั้งคู่ สปริงกระเด็น ไล่เบา ไล่เบาไปแล้ว
ดีไม่ล้ม
<laughs> นี่นะครับ
มันมันลงอุ๊ย มันลงมาไง
เออ
ดีไม่ล้ม
สปริงน่าจะหลุดกระเด็นไป
คิดว่าโซ่ขาด
ยิ่งลงใต้ราคาน้ำมันยิ่งขึ้น เออกรุงเทพตอนนั้นเราเติมสามแปด สามแปดกว่าเองตอนนี้สามเก้าแล้วทุกคน แล้วตอนนี้เดี๋ยวให้แท้งนำไปแล้วนะครับ
ชุมพร โอ้ยถือว่าอากาศดีนะครับ คือทำถนนแบบนี้รถยนต์ไม่เป็นไรนะครับ แต่มอไซค์นี่ขึ้นมือนะครับ ทุกคนเนี่ย ยางมันลงร่องนะครับ อันตรายนะ เจอถนนที่แบบว่าเขาขูดแบบนี้แนะนำให้ระวังนะครับ พี่เป้จะม่นเข้าไปนะครับ ตอนนี้แทงม่นครับ แต่เรามันไม่น่าพ้นนะครับ เพราะผมลืมถอนเกียร์ ผมก็เลยต้องม่นร่องนี้แทน เฮ้ย เกียร์หกไอ้บูมเอ้ย <laughs> ขอโทษที่ติดออโต้นะครับทุกคน <laughs> ผมไม่ค่อยอยากถอนอ่ะ <laughs> โอ้ย นี่ครับ แต่ถ้าเราวิ่งเล่น ไอ้ที่มันไม่เป็นร่องมันไปได้นะครับ นี่ถนนโล่งๆมันก็ตามกันได้ครับ รถยนต์กับมอไซค์ แต่ถ้ารถมันติดเขาก็จะติดแบบว่าเขาก็จะตามยาก ถ้ามอไซค์ขึ้นนำ แบบนี้ถือว่าออกทริปด้วยกันแบบไม่เหนื่อยครับ โห ตรงนี้เขาขูดร่องถนนหมดเลยนะ ดูดิ อันตรายนะครับเนี่ย ดิ้นเลย ล้อหน้า ตีไฟเลี้ยว สุราษฎร์ธานี ธานี ธานี ตอนนี้เหลืออีก หนึ่งร้อยสี่สิบหก กิโลเมตรนะครับ ช่วงนี้รถติดมาก คาดว่า ไอ้แท้งสามร้อยน่าจะแย่นะครับ จังหวะนี้ เพราะน่าจะมุดไม่ได้นะครับ แท้ง ส่วนเราต้องไปก่อนนะครับ ไม่งั้นร้อนตับแตกแน่ๆ แต่ เอ็น เอ็กซ์ มุดง่ายอยู่นะ ถ้าให้เทียบกับ เอ ดี วี สามห้าศูนย์ ของผมอะ เอ ดี วี สามห้าศูนย์ ตูดมันใหญ่ครับ เอ็น เอ็กซ์ ตูดมันน้อย ม่นง่ายดีแฮะ เออ ดูดิทุกคน คือรถติดนี่ ไอ้รถพวกนี้ไม่มีปัญหานะ เอ็น เอ็กซ์ เนี่ย สบายจัด เรื่องมุดนี่บูมเชียร์นะ จากใจเลย แต่ถ้านั่งอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าผมชอบออโต้มากกว่า เบาะออโต้มันใหญ่กว่า แม่บ้านก็ชอบเบาะออโต้ Forza เอ ดี วี อย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยเหมือนขี่เอามันนะครับ ส่วนเรื่องมุดอะผมยกให้นะครับ มุดในกรุงเทพก็มุดได้ เอ ดี วี กับ Forza ผมมุดในกรุงเทพลำบากหน่อย เพราะว่าเรามันกล่องสามใบเนาะ แต่เนี้ย เอ็น เอ็กซ์ กล่องสามใบม่นโคตรง่ายเลย รถติดไม่ใช่ปัญหาสำหรับ เอ็น เอ็กซ์ ครับ อย่างชิลทุกคนเอ้ย แล้วอัตราเร่งการเติมจังหวะแซงเนี่ยโคตรดี นี่ขนาดผมขี่รถไม่ค่อยเปลี่ยนเกียร์นะ <laughs> ถ้าแบบทดเกียร์ลงมาแล้วก็เปิดคันเร่งออกไปมันจะออกไปแรงมากเลยนะครับทุกคน แต่ผมขี่สไตล์แบบใกล้เคียงออโต้เช่นเคย เนี่ย อันนี้ผมก็เกียร์หกลืมถอน แต่มันไปได้ นี่แหละ เอ็น เอ็กซ์ ขี่ง่ายครับ ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าถนนป่าไม้สุราษฎร์ธานี ซึ่งเป้าหมายของบูมอ่ะคือนาสารนะครับ มันมีจุดที่บูมอยากมาเก็บตกในจังหวัดสุราษฎร์อยู่ เพราะว่าเคยแต่ขับผ่านนะ ไม่ได้แวะสักที ครั้งนี้ก็เลยเอา เอ็น เอ็กซ์ ครับ มาเพื่อถ่ายจุดจุดนั้นเลย เออ ไปอีก เก้า กิโลครับทุกคน เดี๋ยวพาไปชม แต่ถนนตรงนี้คือสวยนะ ดูดิ บรรยากาศโคตรดี แต่พี่เป้ตอนนี้น่าจะอีกยาวไกลครับ เพราะว่า รถรถตัวแท้งอ่ะ มันมีความใหญ่อยู่พอสมควร แล้วก็ถนนเขาทำทางพอสมควรเลย ตอนนี้แท้งน่าจะติดแงกอยู่ครับ นี่ขนาดผมขับรอแล้วนะ แต่ถ้าเรารอมากกว่านี้เราก็จะแย่นะครับ เราไม่มีแอร์เหมือนเขา โอ้ทุกคน นี่แหละ ภาคใต้วินาทีนี้ มันช่างเขียวเหลือเกิน โอ้ เขียวอีเลย โคตรดี โหใต้เขียวอะคือไม่ผิดหวังเลยที่ตัดสินใจมาใต้ คุ้มค่า เดี๋ยว แน่มัวแต่ชมวิวไอ้บูม นี่แหละครับสถานที่ ที่บูมจะมาเก็บตก เราต้องไปฝั่งนู้น ต้องเข้าเมื่อกี้นะ โอเคเราต้องไปยูเทิร์นครับ เฮ้ยฝั่งนี้ก็ได้เนี่ย
ไหนลงตรงไหน
นู่นนะ
มีทางลง
มีนะ ถ่ายฝั่งนี้มันเห็นเขา ถ่ายฝั่งนู้นมันไม่เห็นเขา เฮ้ยไม่ผิดหวังทุกคน เมื่อกี้เห็นทางลงอยู่แถวนี้นะครับ นี่ไง โอ้ย ค่าคุ้มและคุ้มค่า เฮ้ อึ๊บ อือหือ เฮ้ย โอ้ my god ไป หา หามุมถ่ายรูป หามุม เดี๋ยว ไปตรงนู้นไปตรงนู้นโอ้ยอันนี้เป็นทรายอะเนี่ย ว้าวว้าวว้าว
ขึ้นได้เหรอ มันคือซ้าย
ใช่ไหม
ใช่
มันคือทราย
คุยอะดิ
ไม่อยากจะกุยครับ หามุมดีๆ ที่ได้ภูเขาลูกนี้ อ้าวนี่แหละไม่เกะกะใครเขาด้วย
เขาไปฝั่งนู้น
ก็เราจะเอาฝั่งเนี้ย นี่แหละทุกคน อ่ะ โอ้โหโอ้เดี๋ยวลองค้ำให้อยู่ก่อนโอเคอยู่แล้ว
สรุป
ฮะ นี่แหละ เฮ้ยทุกคนบรรยากาศนาสาร สุราษฎร์ธานี เฮ้ย เดี๋ยวเรามาทำการ ไล่ถ่ายรูปกันดีกว่า เหนื่อยไหม <laughs> มันนั่งได้ไม่เต็มก้น ใช่ไหม
เข่าด้วย
งอเข่า นี่นะครับ คือมันคนละ feel กับรถออโต้เนาะ คนละ feel เลย เออส่วนของบูมท่านั่งก็เป็นอย่างเงี้ย เนี่ยมันอยู่ท่านี้มาตลอดเลย อย่างออโต้บูมยังเหยียดขาได้ ส่วนมิกเวลาขี่พวก Forza เอ ดี วี พักเท้าอยู่ตรงไหน จะอยู่ท่านี้ มันจะเหยียดออกมาเนาะ แล้วเบาะก็จะกว้าง เออของบูมเบาะก็นี่อันนี้ขนาดให้พี่หน่อยปรับมานะครับ แต่เรื่องอัตราเร่งอ่ะ ชอบนะ เนาะ ถือว่าทำเวลาได้ดีนะ นี่ขนาดรอพี่เป้ด้วยนะ แล้วเราพักกันทีเกือบชั่วโมงเนาะที่พักอ่ะ ดูดิ ตอนนี้ สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ ถึงพิกัดนาสาร เดี๋ยวเราก็ไล่ถ่ายลงถ่ายรูปไปก่อนนะครับ ช่วงรอพี่เป้ อ่ะ โอเค ขอเก็บ footage ก่อนครับ
เอา
อ่ะก็ประมาณนี้ครับ เอารถยนต์ลงใต้กับมอไซค์ลงใต้ จับให้ดูออกพร้อมกัน ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ รถยนต์ยังไงก็ติดอยู่แล้ว ต่อให้แม่งเครื่องโคตรแรงเลย
ติด
อันนี้เครื่องเท่าไหร่
เครื่องสองพัน
สองพันน่ะ ดูเหยียบขนาดบางช่วงมีร้อยแปด มันก็ติดอยู่ดี
โล่งๆก็ติด
เออเหยียบได้แป๊บนึงก็ติด
พอถึงเวลาติดมันก็เหลือสี่สิบอ่ะ
<laughs>
แทบหลับ
อ่า นี่นะครับก็ประมาณนี้ครับ ส่วนตัวผมถ้าเดินทางไกลๆ ผมชอบเอามอไซค์ออกเดินทางมากกว่า ส่วนรถยนต์ก็ ระหว่างทริปแล้วกัน แล้วแต่ทริปเนาะเออแต่ถ้าแบบเดินทางลากไกลๆอย่างเงี้ยเราก็ ขอใช้มอไซค์เนี่ยครับ แต่ส่วนตัวบูมมองว่า เอ็น เอ็กซ์ อ่ะ ถ้าเทียบกับออโต้ในบ้านอ่ะ อันเนี้ยกำลังแม่งดีกว่า
อืม
ส่วนเรื่องการมุดอ่ะ ผมชอบนะ แม่งมุดง่ายกว่า เอ ดี วี Forza
อ่า
เออ
มันมันพลิกฟึบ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 คล่องคล่องแคล่ว
เพราะว่าตูดของพวกเราอ่ะ ไอ้พวกเออสกูตอ่ะมันอ้วน
มันบาดมันอ้วนสกูตตูดอ้วน
พอมันอ้วนปุ๊บ เราติดกล่องข้างเนี่ยทุกคนมันก็เลยแบบ ไกลออกมาแบบพอสมควรเลย อันเนี้ยมุดง่าย คือผมมุดยับเลย
อืม
มุดแบบ ไว้ใจเลยอ่ะ
อ่าฮะ
หน้าผ่านหลังผ่าน
อ่าใช่
เออ ส่วนถ้าเป็นสกูตเตอร์ หน้าก็ยากแล้ว
อ่าแต่
แม่งใหญ่ตั้งแต่หัว
หลังหลังใหญ่กว่าหน้าถ้าเป็นสกูต
เลยอย่างหลังแม่งใหญ่ออกมาอีก
อ่า
นั่นแหละครับ แต่อันเนี้ยบูมติเรื่องท่านั่ง ลำบากจริงๆลำบากแบบ ชินกับสกูตเนาะสกูตมันจะแบบ
อือฮึ
บานออกมา
อ่าฮะ
ได้เต็มก้นทั้งคนขับแล้วก็
ใช่
คนซ้อน ส่วนเรื่องเครื่องเนี่ย ผมมองว่าโอเค แต่ถ้าเทียบแม่งประหยัดกว่าออโต้นะ เพราะบูมเอา เอ ดี วี ถ้าลงมาก็มี สิบแปด อ่ะ อันนี้ยังอยู่ สิบเก้า อยู่เลย
อืม
เนี่ย
อืม
สิบเก้าจุดสาม เออ แต่ถ้ากดมากกว่านี้ก็เคยทำไป สิบหก อ่ะ ที่กดตอนอัด ร้อยเจ็ด อย่างเดียวตอนแช่
แต่ลองกดคำนวณแล้วนะอยากรู้ว่าอันนี้กี่กิโลลิตร
ฮะ เท่าไหร่
หก หกกิโลลิตร ถ้าใครอยากขับลงมาใต้ก็เตรียมน้ำตังเติมน้ำมันมาด้วย ถ้ากดกดอ่ะหกกิโลลิตร
โอ้ ไม่อยากพูดถึงเลยนะครับทุกคนอ่ะก็ประมาณนี้ครับสำหรับ NX ห้าร้อย ลงใต้เทียบในสไตล์ touring กับเอารถยนต์ลงมา feeling เป็นยังไงระยะเวลาเป็นยังไงแล้วก็อัตราการกินน้ำมันค่าใช้จ่ายเป็นยังไงนะครับชัดเจนแต่รถยนต์มีข้อดีอย่างหนึ่งถ้าขนคนมาหลายๆคนก็ค่าน้ำมันมันหารเฉลี่ยกันได้ครับมอไซค์มาได้แค่สองเออฝนตกรถยนต์ไม่เปียก แต่ถ้าไปเที่ยวไกลๆแล้วมีเวลาแค่สองวันรถยนต์อดเที่ยว
ขับก็หมดเวลาแล้ว มีเวลาเยอะขับรถยนต์เที่ยวอ่ะ
อ่ะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราเตรียมตัว move เข้าในเมืองกันต่อครับ